เนื่องจากหน่อไม้นะครับมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืช และอีกอย่างนะครับหน่อไม้นะครับยังมีสารไซยาไนด์นะครับซึ่งสารไซยาไนด์ตัวนี้นะครับเป็นสารที่นำไปใส่ในการไล่แมลงหรือว่าการฆ่าแมลงนะครับในการนำหน่อไม้มาเฮ็ดนะครับก็ควรที่สิเลือกเอาหน่อไม้ที่ยังบ่ทันได้ขึ้นลำแจสำหรับวิธีทำนะครับสับหรือว่าการหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆนะครับเราบ่ต้องปอกเปลือกนะครับเราใส่ทุกส่วนเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็สินำมาใส่ถังหมักหรือว่าภาชนะหมักนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลนะครับจำนวนครึ่งกิโลนะครับเติมจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับจำนวนหนึ่งร้อยซีซีนะครับเติมน้ำเปล่านะครับให้พอท่วมนะครับปิดฝานะครับ เป็นการเซตขั้นตอนการเฮ็ดนะครับต่อไปเราก็นำมาตั้งไว้ในที่ห่มนะครับทำการหมักเจ็ดมื้อถึงสิบห้ามื้อขึ้นไปนะครับ ครับและนี่ก็คือน้ำตัวอย่างนะครับของจุลินทรีย์หน่อไม้นะครับลักษณะสีของเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับหรือว่าสีในลักษณะคล้ายๆกับน้ำเขามากินก็สิออกเป็นเปรี้ยวๆนะครับ ในลักษณะนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อไม้ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรจากที่ผมได้เฮ็ดแล้วก็ทดลองใส่ภายในสวนเบิ่งแล้วนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อไม้ได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับ ในมื้อนี้ผมสิมาสาธิตวิธีการเฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อไม้ครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการนำเอาหน่อไม้มาเฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับเนื่องจากหน่อไม้นะครับมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชและอีกอย่างนะครับหน่อไม้นะครับ ยังมีสารไซยาไนด์นะครับซึ่งสารไซยาไนด์ตัวนี้นะครับเป็นสารที่นำไปใส่ในการไล่แมลงหรือว่าการฆ่าแมลงนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับในมื้อนี้เราจึงได้นำเอาหน่อไม้นะครับซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากภายในสวนของเรานำมาทำการหมักเพื่อนำไปใส่ในทางการเกษตรบ่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และก็บ่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมครับครับในการนำหน่อไม้มาเฮ็ดนะครับก็ควรที่สิเลือกเอาหน่อไม้ที่ยังบ่ทันได้ขึ้นลำแจควรจะเป็นหน่อที่เพิ่งโผล่ออกมานะครับแล้วก็มีความอวบถ้าเลือกได้ก็เลือกหน่อที่มีความอวบความใหญ่นะครับจะมีประสิทธิภาพดีกว่าพวกหน่อน้อยๆนะครับสำหรับหน่อไม้ที่เรานำมาเฮ็ดนะครับสิเป็นหน่อไม้ชนิดไหนก็ได้นะครับบ่ว่าหน่อไม้กิมซุ่งไม้ไผ่บงไม้ไผ่บ้านหรือว่าไม้ไผ่เลี้ยงต่างๆนะครับที่พี่น้องมีก็สามารถนำมาทำการหมักเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อไม้ได้นะครับ ในมื้อนี้นะครับผมก็สิได้นำเอาหน่อไม้กิมซุ่งนะครับซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากในสวนครับนำไปเฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อไม้นะครับซึ่งในลักษณะการเลือกนะครับก็ผมก็สิเลือกเอาหน่อที่มันสมบูรณ์แล้วก็ มีความอวบแหน่จักหน่อยนะครับเราก็ตัดบริเวณโคนนะครับโคนของหน่อไม้นะครับ มื้อนี้เราจะใส่หน่อไม้จำนวนสองกิโลนะครับ ครับหลังจากที่เราได้หน่อไม้มาแล้วนะครับวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือจุลินทรีย์จาวปลวกซึ่งจุลินทรีย์จาวปลวกตัวนี้จะช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นปุ๋ยเร็วที่สุดนะครับในมื้อนี้เราใส่ปริมาณหนึ่งร้อยซีซีนะครับต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับจำนวนครึ่งกิโลหรือว่าห้าร้อยกรัมสำหรับน้ำตาลนะครับก็เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับต่อมาก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับสำหรับน้ำเปล่านะครับเป็นตัวทำละลายเฮ็ดให้ปุ๋ยของเราเป็นเร็วในมื้อนี้เราใส่สำหรับเติมพอถ่วมหน่อไม้นะครับ สำหรับวิธีทำนะครับเราก็เอาหน่อไม้นะครับมาทำการสับหรือว่าการหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆนะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการย่อยสลายได้เร็วที่สุดเราบ่ต้องปอกเปลือกนะครับเราใส่ทุกส่วนเลยนะครับ หลังจากที่เราหั่นหรือว่าสับเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็สินำมาใส่ถังหมักหรือว่าภาชนะหมักนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลนะครับจำนวนครึ่งกิโลนะครับน้ำตาลที่ใส่ในมื้อนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับถ้าพี่น้องบ่มีน้ำตาลทรายแดงก็สามารถใส่กากน้ำตาลแทนได้นะครับกากน้ำตาลก็ใส่ประมาณสามร้อยซีซีนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการเติมจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับจำนวนหนึ่งร้อยซีซีนะครับ สำหรับผู้ใดบ่มีจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับก็สามารถใส่จุลินทรีย์อย่างอื่นแทนได้นะครับ หลังจากเราเติมจุลินทรีย์ลงไปแล้วนะครับต่อไปเราก็เติมน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่ามื้อนี้เราก็ใส่สำหรับเติมให้พอท่วมนะครับ จากนั้นเราก็ใส่มือคนเลยครับให้น้ำตาลละลายนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปิดฝานะครับ เป็นการเซตขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ ครับหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็นำมาตั้งไว้ในที่ร่มนะครับสำหรับขั้นตอนการดูแลรักษานะครับเราก็ทำการหมักเจ็ดมื้อถึงสิบห้ามื้อขึ้นไปนะครับในระหว่างการหมักเราบ่ต้องเปิดคนก็ได้นะครับหลังจากเจ็ดมื้อสิบห้ามื้อขึ้นไปแล้วนะครับเราก็สามารถกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ครับและนี่ก็คือน้ำตัวอย่างนะครับของจุลินทรีย์หน่อไม้นะครับลักษณะสีของเขาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับหรือว่าสีในลักษณะคล้ายๆกับน้ำเขามากินก็สิออกเป็นเปรี้ยวๆนะครับ ในลักษณะนี้เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับโดยเรากรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อไม้ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรจากนั้นเราก็ทำการเติมน้ำนะครับลงไปให้เต็มถังเลยนะครับ สำหรับน้ำนะครับเราใส่ยี่สิบลิตรนะครับ จากนั้นทำการปิดฝานะครับ เขย่าแล้วก็นำไปใส่งานได้เลยครับ ครับสำหรับการใส่งานนะครับเราก็สินำมาใส่กับต้นกล้ายางนานะครับ ซึ่งต้นกล้ายางนาตัวนี้ต้องการความเจริญเติบโตแล้วก็อีกอย่างน้ำหมักตัวนี้ก็สามารถ ให้ความเจริญเติบโตกับต้นกล้าของเราแล้วก็ป้องกัน แมลงมารบกวนต้นกล้ายางนาของเรานะครับ สำหรับช่วงเวลานะครับในการใส่งานนะครับก็เป็นช่วงเวลาสายๆนะครับช่วงสามโมงเช้าสี่โมงเช้านะครับ สำหรับความถี่ในการใส่นะครับก็ใส่อาทิตย์ละเทื่อนะครับ ใส่อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับการฉีดพ่นนะครับก็ฉีดพ่นให้ทั่วแปลงหรือว่าทั่วทรงพุ่มของพืชผักที่เราปลูก สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับถ้าผู้ใดมีหน่อไม้หลายนะครับก็สามารถนำเอา มาเฮ็ดในสูตรนี้ได้นะครับมีคุณสมบัติให้การเจริญเติบโตกับพืช แล้วก็อีกอย่างนะครับน้ำหมักตัวนี้นะครับ มีสารไซยาไนด์นะครับซึ่งจะบ่ส่งผลดีต่อแมลงนะครับอาจเฮ็ดให้แมลงตายหรือหนีไปได้นะครับ เป็นการซอยลดต้นทุนนะครับในการเฮ็ดการเกษตรนะครับ ถือว่าน้ำหมักสูตรนี้ให้ประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับในการเพิ่มผลผลิตให้กับพืชผลทางการเกษตรที่เราปลูกนะครับ และอีกอย่างนะครับน้ำหมักสูตรนี้นะครับเป็นสารอินทรีย์นะครับบ่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็บ่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับจากที่ผมได้เฮ็ดแล้วก็ทดลองใส่ภายในสวนเบิ่งแล้วนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อไม้ได้ผลดีครับ